โยเก แม่ไม่มีเงินพาหนูไปเซเว่นหรอก
ไหนว่าไม่มีไง เนี่ยเงินเต็มเลย
ไม่เบเด็ก
เว้ย
ๆหูจะแตก
จะถามว่ะ เนี่ยเงินเต็มเลย
หูจะแตกแล้วนี่ขี้หูกระดิก ไหนมีที่ไหนเงินไหน มีอยู่ไม่กี่บาทหรอกนิดเดียว มีอยู่300เอง300 300 บาทที่อะไรได้
เนี่ย ดู เงินเต็มเลย
300ซื้ออะไรได้ นี่100เดียวเองแล้วดูทำนะ มันผีเข้า
เว้ยเอาไป
แล้วคือโดนลักทรัพย์ต่อหน้าแล้วคือแบบ โดนลักทรัพย์ต่อหน้า100 บาทเลย โดนลักทรัพย์อะแจ้งตำรวจได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอะ
หนูกลัวไม่ได้อยู่กับแม่หนูกลัวอยู่ในคุกคนเดียว
ซีนดราม่า